ครับก็คลิปนี้ก็ จะลงดีหรือไม่ลงดีก็ยังคิดอยู่นะครับ แต่ว่าคืออยากจะรายงานผลนะครับ เดี๋ยวผม จะปลด ตัว ซีแคม ออกนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่ ที่ผม ก็คือ จับยึดแผ่นไปนะครับ แผ่นเหล็ก แล้วก็ทำการเชื่อมครับเอาท่อลงเชื่อมที่ตรงนี้ครับกับแผ่น กลัวว่ามันจะงอครับแต่คิดว่างออยู่แล้วครับถ้าเราไม่ยึดไม่ดามด้วยด้วยเหล็กหนาครับล่างผมเป็นเหล็กหนาครับสามสิบมิล เพิ่นว่าอันนี้ ที่บ้านครับมีแผ่นเหล็กพอดีครับ แผ่นเหล็กจากการที่ พอผมเขาไปโมผ่านรถไถมานะครับ ก็เหลือใช้งานมาผมก็เก็บมา ก็คือแผ่นนี้แผ่นหนามากครับสามสิบมิล แล้วก็ตรงด้วยผมเช็คละไม่โค้งไม่งอ แผ่นเหล็กผม แผ่นล่างนะ ผมมีอยู่สองแผ่น แล้วงานผมคือผม ต้องการความตรงครับไม่ให้ มันโค้งมันงอเนาะหลังจากการเชื่อม ผมก็จะต้องยึดไว้แบบนี้ครับ จริงๆแล้วเย็นแล้วก็แกะออกได้นะครับแต่ว่าเออผมเชื่อมไว้ตั้งแต่ สองสามวันแล้วมั้ง ก็เลยคาไว้อย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ปลดออกครับ รีบไปทำงานด้วยก็เลย โอเคคาไว้ ทีนี้เย็นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะปลดซีแคมออกครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องความโก่งความโค้งความงออะไรก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องมายึดอย่างผมเนาะแต่ผมมันต้องการความตรงครับ อยากให้แผ่นมันตรงอะ คือไม่อยากให้มันโค้งให้มันงอเหมือนกล้วยเนาะมันมันเวลาไปประกบแล้วมันไม่สนิท คือผมซีเรียสครับ หรือว่างานใครซีเรียสซีเรียสก็ วิธีนี้ก็ช่วยได้ครับบางคนไม่ clamp อาจจะไม่มี ซีแคมครับอาจจะแต้มเลยก็ได้ครับใช้ วิธีการเชื่อมครับ แต้มไว้หน่อยนึงหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อม จะเชื่อมอะไรก็เชื่อมไปครับบนหน้าเนี่ย เพิ่มว่าของผมมันเป็นลวด สามจุดสอง แล้วผมต้องการการละลายซึมลึกครับกระแสมันก็เลยสูงพอกระแสสูงครับความร้อนมันก็จะเยอะ มันก็จะทำให้เหล็กตัวนี้ครับ มันก็จะงอครับ ผมซีเรียสเรื่องความความตรงครับผมก็เลยต้องจิกไว้แบบนี้ครับ จับยึดเลยขึ้นแท่น เดี๋ยวผมก็จะปลดออกเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตพอดไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปลดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเช็คดู เราจะใช้เนี่ยครับเช็ค ไม้บรรทัด ใช้บรรทัดเช็คครับ ว่ามันโค้งมันงอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมพอดไว้สักครู่ครับ ครับ ผมก็แกะออกมาจากจิกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาไม้บรรทัดมาวัดกันครับ ไม้บรรทัดฉาก เนาะ ทาบลงไปครับ เมื่อกี้ผมทาบคร่าวๆแล้วครับ ถามว่า มันตรงเป๊ะไหม มันก็ไม่เป๊ะนะครับ โอ้ย โทษทีครับ เบี่ยงกล้องแรงไปหน่อย ตรงนี้ตรงอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายครับ ผมมองด้วยตาเปล่าครับ ตรงอยู่นะครับ ขยับมาตรงกลางครับ ก็มีครับ เห็นครับ มีช่องนิดนึง ประมาณมิลนึงครับ กระดก กระดกอยู่ครับ มิลนึง ฝั่งนี้ ขยับมาด้านฝั่งนี้ครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ครับ ค่อนข้างตรง ก็ตรงกลางครับ มีนิดนึงครับ ที่มันกระดก ครับผม ก็นี่ขนาดผมจิกไปนะครับ มันก็ยังมีบ้างนะครับ กระดกนิดๆ เห็น เห็นช่องไฟไหมครับ เนี่ยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ ปลดมาแล้วเหมือนกัน ก็วัดแล้วก็ ตัวนี้จะกระดก มันจะดกเยอะหน่อยครับ ตัวนี้เท่าที่ผมเล็งอ่ะก็ประมาณ มิลหน่อยๆเกือบสองมิลนะครับ ก็ยังมีอยู่ครับ ยังมีการกระดกอยู่ เนื่องจากความร้อน ครับ อืม นี่ขนาดจิกไว้นะเนี่ย ยังกระดกขนาดนี้เลย ก็อยู่ในค่าที่ยอมรับได้ครับ มิลหนึ่ง มิลครึ่ง ก็โอเคครับ อยู่ในค่าที่ผมยอมรับได้ครับ แต่ถ้าผมไม่ ไม่ ไม่จิกไว้นี่สงสัย จะกระดกมากกว่านี้แน่นอนครับ มันจะโค้งมากกว่านี้แน่ เพราะว่า กระแสสูงครับ ผมต้องการความซึมลึกก็เลยใช้กระแสสูงในการเชื่อม ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ความตรงก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็โอเคแล้วครับ ก็ ไม่รู้ว่า วิธีนี้มันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ถ้าโอเคก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทำ อะไรก็ได้ครับ ในการเชื่อม หน้างานอื่นๆนะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าชิ้นงานไหนซีเรียสซีเรียส ก็วิธีนี้ก็น่าจะใช้งานได้ครับ ผมก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายครับ เขาเล่ามาบอกมาก็ เอามาทำครับ ลองทำดูครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีอะไรที่ มัน ไม่ถูกต้องเหมาะสมไม่สมควร ก็ หรือใช้ไม่ได้ก็ ขออภัยไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เก่ง แล้วก็ใครมีไอเดียอะไร มีความคิดอะไรยังไงก็สามารถที่คอมเมนต์ มาด้านล่างได้นะครับ ผมก็ อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมครับ ไม่เก่งครับ แต่ผมอยากจะได้ความรู้เพิ่มครับ วิธีอื่นๆว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างครับ ถึงจะไม่โค้งไม่งอ คลิปนี้ก็ผมขอจบการรายงานผลเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ